พอมาน้องบอกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเอ้าแพรรี่มาแล้วเหรอโอ้ยสวัสดีครับคุณแพรรี่
อ่าอ่าอ่า เออ อ่ะ อ่ะเคลียร์เลยเคลียร์เลยดีเลยค่ะเคลียร์เถอะปานแล้วเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดหนูก็ไม่อยากให้คนเข้าใจผิด
อำกันเฉยๆก็อำน้องก็จะเล่นมุกไอ้เจ็ดสิบสามสิบนั่นแหละพี่ก็จะอำแบบนั้นแหละมันดูมันดูจริงจังไปเหรอผมพี่อำดูจริงจังไปเหรอ
เออ ไม่แต่มันหนูรู้เลยคือคนมันมีคนที่ อยากเสี้ยมให้หนูกับพี่ปองทะเลาะกันจริงๆมันมีคนเสี้ยมเลยมันรอเสี้ยมอยู่
ไม่สำเร็จหรอกผม
มัน มันอยากเห็นเราทะเลาะกันหรือเปล่าหรือว่ายังไง
ผมกับ ผมจะทะเลาะกับน้องเรื่องอะไรล่ะมันมันรักกันมาตั้งแต่เป็นพระ จนมาเป็นทิศจนมาเป็นศาสตราจารย์ด้านโซเชียลบื้อ
เดี๋ยวศาสตราจารย์เลยเหรอคะ ศาสตราจารย์เลยเหรอมันดูตำแหน่งใหญ่โตไปนะคะ
อุ้ยจะหมื่นแล้วนะเธอฉันไม่ฉันไม่ฉันไม่มีคนดูฉันหมื่นคนมานานเลยนะเธอ
<laughs>
ฮืออะไรล่ะ เฮ้ยทำไมเอาเธอหรือยังเธอ
แล้วก็มีแต่คน มีแต่คนอ่ะมาคอมเมนต์ช่องหนูเมื่อกี้บอกอย่าทิ้งพี่ปองนะอย่าทิ้งพี่ปองนะหนูก็บอกถ้ามึงเป็นห่วงเขาว่ามึงไปช่วยกดตะกร้าให้เขาก่อน
พี่หนุ่มกรรชัยมาชงปุ๊บกี่เปอร์เซ็นต์หัวหัวเราะอีสานเรียกสะอุกสะอุยหัวเราะสะอุกสะอุยใส่กันแล้วพี่หนุ่มบอกห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยพี่นี่แบบ นอยนอยเลยอ่ะนอยเลยเอาของประเด็นเธอก่อน
สิบสามสิบหนูพูดว่าเจ็ดสิบสามสิบที่จริงตอนแรกที่พูดเจ็ดสิบสามสิบอ่ะก็คือจะพูดแซวที่ว่าเงินบริจาคที่เขาแซวกันเรื่องแบ่งกัน
อ่าใช่
เจ็ดสิบสามสิบอ่ะแต่ลึกๆก็คือลึกๆก็คือใจหนูหนูคิดแบบนี้หนูเอาแบบแฟร์ๆเลยก็คือไอ้ที่พี่เล่าให้หนูฟังอ่ะหนูเชื่อพี่
ใช่ที่เข้าใจ เออ
เชื่อแบบเชื่อหมดเลยอ่ะที่พูดให้ฟังอ่ะเชื่อเพราะหนูรู้สึกว่าพี่ปองไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องมาโกหกหนูเพราะหนูไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับเรื่องนี้ ใช่ไหมแล้วเราก็มีความสนิทกันมากเรื่องอะไรที่พี่ปองไม่เล่าให้ใครฟังพี่ปองก็เล่าให้หนูฟังฉะนั้นหนูรู้แค่ไหน
ครับ
หนูก็เล่าได้แค่นั้นบอกได้แค่นั้นในส่วนของเจ็ดสิบหนูถือว่าเป็นส่วนที่พี่ปองเล่าให้หนูฟังแต่อีกสามสิบคือเป็นส่วนที่พี่ปองอาจจะยังเล่าไม่หมดหรือไม่ได้เล่าให้หนูฟังและพี่ปองชี้แจงเองในรายการ มันคืออีกสามสิบที่หนูไม่สามารถไปเขาเรียกแบบอะไรอ่ะไม่สามารถไป defend แทนพี่ปองได้ ไม่สามารถไป declare แทนได้เออ ก็แค่นั้นประเด็นหนูมีแค่นี้ค่ะ
พี่ไม่มีประเด็นอะไรเลยพี่รู้ว่าเป็นมุกเจ็ดสิบสามสิบแต่ว่าพี่แค่แซวสไตล์พี่พี่หยอกสไตล์พี่แล้วก็ ไม่รู้สิพี่ไม่เคยงอนแพรรี่มั้ง ไม่เคยโกรธไม่เคยอะไรคนเสี้ยมอย่าเสี้ยมนะครับเหนื่อยฟรีเหนื่อยเปล่าเราสองคนรักกันเกินกว่าจะจะโกรธกันจะงอนกัน นะ
ไม่เขาเห็นพี่ปองไอ้นี่ด้วยหรือเปล่าคะเขาเห็นว่าพี่ปองพี่ปองพูดว่า งอนอะไรอย่างนี้คนก็คงว่าคงโอ๊ยงอนจริงอะไรจริงอันนี้ต้องแค่ พี่ปองอ่ะต้องเคลียร์เลยค่ะในส่วนหนูหนูเคลียร์ได้อยู่แล้วแต่พี่ปองอ่ะต้องเคลียร์เลยว่า พูดเล่นก็บอกว่าพูดเล่น
โอเคพี่เริ่มเคลียร์เลยพี่พูดเล่นพี่พูดเล่นจริงๆ พี่พูดเล่นจริงๆนะครับผมเฮ้ยเดี๋ยวคนจะงงอีกพูดเล่นจริงๆคืออะไรคือพูดเล่นคือผมพูดเล่นผมหยอกน้องผม
อ่า
นะครับแล้วผมก็ หยอกพี่หนุ่มโอ้พี่หนุ่มดีกับพี่มากตอนพี่ศึกพี่แทบไม่มีตังค์พี่หนุ่มก็ดูแลพี่แล้วก็พี่หนุ่มต้องเป็นกลางอันนี้พี่เข้าใจเลยพี่หนุ่มตอบห้าสิบห้าสิบถูกต้องแล้วพี่หนุ่มควรจะ หมายถึงว่าควรจะศูนย์เนี่ยด้วยซ้ำไม่ควรจะต้องมีห้าสิบด้วยซ้ำเพราะด้วยความเป็นพิธีกรด้วยความที่ต้องเป็นกลางด้วยความที่พี่เธอทำโหนกระแสแต่เช้าอย่างเงี้ย คนก็จะมีแซวอยู่ว่าคุ้นเคยกันเขาเคยทำรายการด้วยกันนี่นู่นนั่นพี่ก็ไม่ได้อยากให้พี่หนุ่มไปเวนั้นหรอกซึ่งพี่หนุ่มไม่ไปอยู่แล้วพี่หนุ่มมีความชัดเจนตรงนั้นอยู่แล้วผมแซวน้องผมจริงๆผมหยอกจริงๆครับผมมั่นใจในตัวน้องผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ผมมั่นใจว่าน้องผมก็มั่นใจในตัวผมอะในสิ่งที่ได้ยินอะร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะตอนที่พี่พูดพี่ก็บอกว่าสิบใช่ไหมล่ะ พอจริงๆพี่สิบสามแล้วก็หน้าใหญ่ใจโตจะให้เขาเฉยๆแบบอุ้ยเขาดีกับเราก็ให้อีก
ใช่ค่ะใช่ใช่
ให้อีกหนึ่งด้วยเนี่ยเป็นสิบสี่โอ้ยทีมงานนี่ดึงขาไปเลยโอ้ยเอาที่ยืมให้มันรอดก่อน เดี๋ยวเพิ่งหน้าใหญ่ใจโตหรือว่ามีพี่ที่แบบเป็นพี่ที่รักกันอ่ะเขาก็แบบ
อืม
อาจารย์อาจารย์อย่าไปนัดแบบว่าหลักเดือนนะอาจารย์นักรัดหลักปีหลายๆปีอาจารย์จะได้มีเวลาหายใจหายคออะไรเงี้ยเขาก็แนะนำมาดีดีแต่ละท่านเนี่ย จ้ะก็สรุปผมกับแพรรี่ไม่ได้งอนไม่ได้นอยกันเลยเป็นมุกล้วนๆแต่ถ้าหน้าตาผมจะดู
อ่า แหมแต่เหมือนสื่อบางสื่อก็ขยันนะเออขยันแล้วมีบางมีบางช่องพาดหัวด้วยรู้เลยเรียกแขก
ยังไง เอาเท่าที่พูดได้
<laughs>
เอาเราไปแบบมันงอนๆกันอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่กอนงอนก็เหมือนแบบไปพาดหัวก็มันก็เป็นเรื่องที่พี่ปองพูดนั่นแหละใช่ไหมล่ะว่าเรื่องที่ว่าเอ่อก่อนที่จะไปตัดสินใจไปยืมเงินหลวงพ่อก็คือ อ่าเสียหนี้ที่มันมี หนี้นอกระบบนั่นแหละใช่ไหมล่ะคะ
อืม
ที่มันที่มันมีดอกเยอะ
ครับ
ก็เลยเออตัดสินใจว่าไปขอพึ่งหลวงพ่อดีกว่านั่นแหละเขาก็ไปจับจุดตรงนี้แหละที่ว่าเออมามากู้มายืมเงินหลวงพ่อไปจ่ายค่าค่าค่าดอกอะไรนั่นแหละ
อืมก็ก็เป็นเรื่องจริงเพราะว่ามันก็เราก็เราเนาะพี่ก็หน้าใหญ่ใจโตแหละเวลาเนี่ยปลายปีนี้พี่ยังจะ
เออ
หนึ่งแสนจัดงานกีฬาทั้งที่ตอนนี้มีอยู่หมื่นห้าอะไรเงี้ย แพรรี่ก็รู้นิสัยพี่พี่ก็รับปากแล้วก็บางทีมันก็เป็น
อืม
เป็นคำพูดที่เราบอกไปแล้วนะเราก็เราก็มีความสุขแล้วแหละเราก็สนุกแล้วแหละอาจจะเอ็นดูเขาเอ็นเรากระตุกกึกกึก ไม่ถึงกับขาดหรอกแต่มันก็ เป็นอะไรที่ที่เป็นสไตล์พี่แหละก็โดนแซวโดนดุโดนว่าโดนเตือนเรื่อยอยู่ในเรื่องนี้แพรรี่ก็เคยเตือน เรื่องแบบนี้ตั้งแต่เป็นพระเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดนะพี่อะไรเงี้ย พี่ก็ก็ฟังอยู่ก็ทำตามบ้างไม่ทำตามบ้างก็น่าจะรู้นิสัยพี่นี่
เข้าใจหนูว่าเข้าใจแล้วหนูก็ไม่ก้าวก่ายด้วยแหละเพราะว่ามันไม่ใช่ตังหนูไง
อ่าใช่ตอนบางคนก็จะชอบถามว่ารู้ไงว่าเขามีให้ยืมไม่รู้นะครับตอนโทรไปก็ใจสั่นใจเต้นจะพูดยังไงดีนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็ก็มีแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเราก็ก็ลองดูเนาะชีวิตเราแบบ บางทีเวลามันมันเดือดร้อนมันลำบากก็เหมือนเวลาพี่ช็อตแล้วพี่โทรไปหาแพรรี่เนี่ยอ่ะ ที่ว่ามีลูกหนึ่งคนให้หนึ่งแสนเนี่ยพี่เบอร์ก่อนอะไรเงี้ยพี่ก็จะ อะไรอย่างนั้นแหละก็ก็ตามสไตล์พี่แหละ นะครับอืมรู้สึกไงกับพี่เนี่ยตอนช็อตนั้นเอาเอาช็อตนั้นก่อนคนอยากรู้ตรงนี้พี่ว่าคนอยากฟัง
หมายถึงอยากรู้จงช็อตไหนคะ
ก็ช็อตที่พี่แซวพี่หยอกอะไรเงี้ยเจ็ดสิบสามสิบหรือว่ารู้อยู่แล้วว่าพี่หยอก
ไม่แต่ว่าลึกๆอะหนูอะ ไม่ใช่ไม่ใช่หนูหนูรู้หนูเข้าใจได้ความเป็นพี่น้องกันอะไรกันบางทีมันก็เข้าใจได้ในมุมว่า มันลึกๆหรือลึกๆนะหนูอาจจะคิดลึกๆก็ได้ว่าพี่ปองอาจจะรู้สึกแบบนั้นจริงๆก็ได้อาจจะรู้สึกว่าแค่น้อยเพราะว่าเราอ่ะเราอ่ะนับถือกันอะไรกันในแง่ว่าเออให้ใจใจใจกันอะไรกันแบบเนี้ยแล้วก็ เอออย่างพี่ปองก็จะพูดเสมอว่าเออหนูเป็นน้องพี่นะเอ้ยผมไม่รู้หรอกว่ามันเป็นอะไรแต่มันเป็นน้องผมให้ใจเต็มร้อยแต่ว่าอย่างหนูหนูก็จะมี มันไม่รู้นะหนูจะเรียกว่าอะไรอ่ะหลักการของหนูว่าในแบบที่ตัวหนูเป็นอะไรแบบเนี้ยแต่ หนูก็พยายามเต็มที่แล้วนะวันเนี้ยมันเกี้ยมกี้หนูก็ไลฟ์หนูก็วันเนี้ยหนูก็บอกว่าหนูว่ามันเหมือนแบก แบก อะไรมันไม่รู้สิมันแบกอยู่สองบ่าเลยนะวันนี้หนูนั่งในรายการโหนกระแสบ่าหนึ่งหนูแบกความเป็นน้องสาวของพี่ปอง
อืม
บ่าหนึ่งหนูแบกความเป็นอินฟูที่คนในสังคมคาดหวังและก็อยาก อยากได้ความคิดเห็นแบบที่มันเป็นธรรมแล้วก็ตรงไปตรงมาหนูก็คิดว่าสิ่งที่หนู ทำวันนี้หนูก็บัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่นที่สุดแล้ว
เข้าใจพี่รู้
ใช่ก็ save พี่ก็ save พี่ก็หนูแต่หนูว่าแฟร์ที่สุดแล้วนะที่พี่ปองได้พูดวันนี้ส่วนคนในสังคมจะตัดสินยังไงหนูว่าก็ต้องปล่อยให้เขาตัดสินไปเพราะว่าในแง่ของเรายืมมันก็คือยืมและเราก็มีหลักฐานชัดเจนว่าเนี่ยไงจ่ายจริงมีมีมีสลิปให้ดูอะไรให้ดูว่ามันไม่ใช่ส่วนที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการแบบเจ็ดสิบสามสิบหรืออะไรแต่มันเป็นการเรื่องของการหยิบยืม
อืม
ส่วนว่าเดี๋ยวจะต้องไปแสดงเจตนาบริสุทธิ์อะไรก็มันเป็นเรื่องที่หนูว่าพี่ปองก็ทำอยู่แล้วแหละ
นี่มีคอนเทนต์อยู่ มีคอนเทนต์ ขอบคุณแพรรี่มากรักน้องไม่เคยงอนน้องไม่เคยโกรธน้องยืนยันอีกร้อยครั้งพันครั้งก็เหมือนเดิมไม่มีเจ็ดสิบสามสิบสำหรับสมปองร้อยเปอร์เซ็นต์และแพรรี่ก็รักผมร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นกันครับมั่นใจครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนด้วยนะคะหกพันกว่าท่านเดี๋ยวช่วยตามไปช่องพี่ปองนะคะอยากรู้ว่าพี่ปองจะเมาส์อะไรดิฉันดิฉันอนุญาตให้เมาส์ได้เลยแต่ช่วยแคปไว้ละช่วยแคปไว้แล้วเอามาให้ส่งให้กูด้วยกูจะได้จะได้แก้แก้ถูกว่ามันคืออะไร สวัสดีนะคะสวัสดีทุกท่านเลยค่ะหนูอยู่บนรถนะคะอาจจะไม่ถนัดสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แคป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 ไว้แคปไว้แคปไว้แคปไว้พวกเราอุ้ยทีมใหญ่ เดี๋ยวเดี๋ยวแคปไว้ก่อนแคปไว้ก่อน ไอ้เห็นแล้วเดี๋ยวหน่อยที่รักความหวังความหวัง อุ้ยอุ้ยลูบี้โหนกระแสทีมอเวนเจอร์โหนกระแสผมสมปองโหนกระแส
แล้วใครแคปวะ
อะไรเก่งพูดสิ
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวแคป แป๊บนึงหนูแคปให้
กระแส
เดี๋ยวเราแนะนำตัวก่อน
เข้ามาพุกกี้เข้ามาเดี๋ยวแคป
แคปก่อนแคปก่อนแคปก่อน อันนี้บังคุกกี้แล้วบอกนะ
ทางบ้านบอกแคปให้แล้วหนึ่งสอง
กี้เข้ามา พุกกี้เข้ามา
ปุกกี้ขยับเข้ามาปุกกี้หน้า
โอเค
เอ๊
โอ้ยลุ้นมาก
ะ
บ๊ายบายนะคะบ๊ายบาย
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณมากแพรรี่ขอบคุณมากเธอ
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ